มือผมเปียกมันก็เลยยุ่ยๆ อนาคตใหม่เดิม <laughs> ขอบคุณนะครับจะตั้งใจทำครับ ทางนี้ได้หรือยังครับ คุณเจริญนะครับฝากคนนี้เข้าไปเป็นปากเสียงแทนทุกท่านในสภาจังหวัด นะครับอยากให้ทุกคนดูนโยบายของพวกเราในแผ่นพับถ้าดูนโยบายในแผ่นพับแล้วชอบขอความสนับสนุนให้คุณสุทธิโชคเข้าไปบริหารขับเคลื่อนจังหวัดพังงาพวกเราจะตั้งใจทำครับมาขอโอกาสนะขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับได้หรือยังครับมีท่านใดยังไม่ได้จากเรา ได้ยังครับ ข้างในผมรบกวนพี่นิดหนึ่งมีนโยบายของพวกเราอยู่ ที่เราอยากจะขับเคลื่อนจังหวัดพังงานะลองดูนโยบายถ้าดูนโยบายแล้วถูกใจ 20 ธันวาขอโอกาสพวกเราเข้าไปขับเคลื่อนเข้าไปบริหารนะฝากดูนโยบายนิดนึงขอบคุณครับ
ว่า อนาคตจังหวัดพังงาอยู่ในการตัดสินใจเชื่อว่ามีแต่การเมืองแบบนี้เท่านั้นที่จะตอบสนองทำให้คุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนดีขึ้นได้ ดังนั้นขอโอกาสพวกเรา 20 ธันวาคมลองเลือกการเมืองแบบใหม่ดูลองเลือกคนกลุ่มใหม่เข้าไปผลักดันขับเคลื่อนจังหวัดพังงาดูจังหวัดพังงาถูก
20 ธันวาคมไปใช้สิทธิ์ใช้เสียง2ใบ ใบแรกเลือกสมาชิกสภาอบจ. ขอโอกาสผู้สมัครสมาชิกสภาอบจ.ของพวกเราคณะก้าวหน้า ขอโอกาสให้คุณสุทธิโชคคน
เข้าไปขับเคลื่อนบริหารจังหวัดพังงาสุทธิโชคทองชุมนุมผู้สมัครนายกอบจ.จังหวัดพังงาเบอร์ 1คณะก้าวหน้า ชวนนท์จันทรสผู้สมัครสจ.อำเภอเมืองเขต 1จังหวัดพังงาเบอร์ 2ผู้สมัครสจ.อำเภอเมืองเขต 1ชวนนท์จันทรสเบอร์ 2ขอโอกาสพวกเราไปสร้างความก้าวหน้าไปสร้างความเท่าเทียมเป็นธรรมไปสร้างความเสมอภาคให้กับจังหวัดพังงาเราจะทำให้รู้ว่าการเมืองเป็นเรื่องใกล้ตัวการเมืองที่ดีทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นได้เราจะทำให้ทุกท่านเห็นว่าการเมืองที่ไม่ซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงดีจริงมือขอบคุณทุกรอยยิ้มเลยเพราะงั้นน้องทุกคนครับ 20 ธันวาคมอย่านอนหลับพักผ่อนนะครับ การเมืองเป็นเรื่องไกลตัวนะครับการเมืองเป็นเรื่องคุณภาพชีวิตของเราไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกำหนดอนาคตของพังงาด้วยตัวท่านเองไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงไปกำหนดอนาคตทิศทางการพัฒนาจังหวัดพังงาด้วยตัวท่านเอง พวกเราตั้งใจทำและมาขอโอกาสขอโอกาสสุทธิโชคทองชุมนุม ขอโอกาสให้คุณชวนนท์จันทรสผู้สมัครสจ.อำเภอเมืองเขต 1จังหวัดพังงาเบอร์ 2พวกเราจะตั้งใจทำและพวกเรา จะทำงานให้เต็มที่ให้สมจากอิทธิพลมีจริงการเมืองที่ไม่ต้องซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงมีจริงนั่นคือปณิธานของเรานั่นคือสิ่งที่พวกเราจะทำให้โอกาสพวกเราเปิดใจให้กว้างยอมรับสิ่งใหม่ พวกเราขอโอกาสเพื่อเปลี่ยนแปลงการเมืองในจังหวัดพังงาที่ถูกผูกขาดด้วยกลุ่มการเดิม ด้วยกลุ่มการเมืองเดิมๆ